เวลา 15:44 นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ไปยังอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยโดยมีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี รอรับเสด็จณชั้น 29 สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามนำขบวนเชิญพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีคณะแพทย์และพยาบาลที่ถวายการรักษาเชิญพระบรมศพลงจากอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์แล้วเชิญพระบรมศพขึ้นรถยนต์หลวงออกจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยไปยังพระบรมมหาราชวังเมื่อเวลา 16:26 น.โดยมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินตามรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพออกจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยโดยที่หน้าอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์รวมถึงบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลมีพสกนิกรต่างสวมใส่ชุดสีดำมารอเฝ้าส่งเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยความรักและอาลัยเป็นจำนวนมาก ขบวนเชิญพระบรมศพออกจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเคลื่อนไปตามถนนอังรีดูนังแล้วเลี้ยวขวาออกถนนพระรามที่ 4 มุ่งหน้าแยกสามย่านเลี้ยวขวาเข้าถนนพญาไทที่แยกถนนพญาไทเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนศรีอยุธยาผ่านบริเวณกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์และวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามก่อนเลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชดำเนินถนนหน้าพระลานเข้าสู่พระบรมมหาราชวังทางประตูวิเศษชัยศรีรวมระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตรซึ่งตลอดเส้นทางที่ขบวนรถยนต์เชิญพระบรมศพเคลื่อนผ่านมีพสกนิกรรอเฝ้าส่งเสด็จเป็นจำนวนมากหลายคนร่ำไห้ด้วยความโศกเศร้าโดยขบวนรถยนต์เคลื่อนผ่านไปอย่างช้าๆเพื่อให้พสกนิกรมีโอกาสเฝ้าส่งเสด็จเป็นครั้งสุดท้าย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระนามเดิมว่าหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรเป็นพระธิดาพระองค์ใหญ่ในพลเอกพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถหรือหม่อมเจ้านักขัดมงคลกับหม่อมหลวงบัวกิติยากรทรงพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม 2475 โดยได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวว่าสิริกิติ์ซึ่งมีความหมายว่าผู้เป็นสีแห่งกิติยากร หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรเริ่มเรียนชั้นอนุบาลที่โรงเรียนราชินีแล้วย้ายไปเรียนต่อในชั้นประถมและมัธยมต้นที่โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเวียร์คอนแวนต์จนกระทั่งรัฐบาลแต่งตั้งให้หม่อมเจ้านักขัตมงคลไปดำรงตำแหน่งอัครราชทูตประจำประเทศอังกฤษในปี 2489 หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์จึงติดตามครอบครัวไปประเทศอังกฤษและเรียนต่อวิชาเปียโนภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสกับครูพิเศษ ในปี 2490 หม่อมเจ้านักขัตมงคลทรงย้ายไปดำรงตำแหน่งอัครราชทูตประจำฝรั่งเศสและเดนมาร์ก ต่อมาในปี 2491 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินเยือนสถานทูตไทยณกรุงปารีสจึงได้ทรงพบกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจึงทรงขอต่อหม่อมเจ้านักขัตมงคลให้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ไปเรียนต่อที่โรงเรียนประจำที่เมืองโลซานซึ่งมีชื่อเสียงในด้านการสอนวิชาพิเศษต่างๆแก่กุลสตรีเมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จนิวัตประเทศไทยเพื่อถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ในปี 2493 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ตามเสด็จกลับมาเพื่อการนี้ด้วยจากนั้นมีพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสณวังสระปทุมเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2493 โดยสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยกาเจ้าทรงเป็นประธานและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงสถาปนาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์เป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเฉลิมพระอิสริยยศสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2493 ซึ่งเป็นวันพระราชพิธีบรมราชาภิเษกโดยทรงมีพระราชโอรสและพระราชธิดาสี่พระองค์คือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงไว้วางพระราชฤทัยให้สมเด็จพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่งหลายประการอาทิทรงแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทยเมื่อปี 2499 เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จออกทรงพระผนวดตามโบราณราชประเพณีในปี 2499 ทรงแต่งตั้งสมเด็จพระบรมราชินีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ซึ่งได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจได้อย่างเรียบร้อยสมบูรณ์เมื่อทรงลาผนวดแล้วจึงทรงสถาปนาสมเด็จพระบรมราชินีเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในฐานะสมเด็จพระบรมราชินีนาถของไทยคู่พระราชฤทัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและทรงแบ่งเบาพระราชกิจในการช่วยเหลือราษฎรได้เป็นอย่างมากอาทิทรงก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและทรงริเริ่มโครงการพระราชดำริต่างๆทั่วประเทศซึ่งล้วนแล้วแต่ยังประโยชน์มหาศาลแก่ปวงชนชาวไทยสืบมาจนทุกวันนี้
เวลา 17:04 น.วันนี้ขบวนรถยนต์เชิญพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านประตูวิเศษชัยศรีประตูพิมานชัยศรีไปยังพระที่นั่งพิมานรัตยาในพระบรมมหาราชวังโดยมีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณและท่านผู้หญิงกิติยาเจนเซ่นรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเพื่อถวายน้ำสงฆ์พระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายพระภูษาตาดระกำคลุมพระบรมศพจากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสำหรับพระบรมศพบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมศพแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์ถวายน้ำสงฆ์ที่พระบาทพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสรงน้ำพระสุคนที่พระบาทพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับหม้อทองคำลายกลีบบัวบรรจุน้ำสงฆ์พระอบแก้วบรรจุน้ำขมิ้นและพระอบแก้วบรรจุน้ำพระสุคนทรงสงที่พระอุระพระบรมศพทรงหวีพระเกศาขึ้นหนึ่งครั้งทรงหวีลงหนึ่งครั้งแล้วทรงหวีขึ้นอีกหนึ่งครั้งและทรงหักพระสังนั้นวางในพาน เจ้าพนักงานประโคมสังแตรงอนแตรฝรั่งปีกลองชนะปี่พาทย์ทหารกองเกียรติยศพระบรมศพถวายความเคารพดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีทหารปืนใหญ่ยิงปืนถวายพระเกียรตินาทีละหนึ่งนัดตลอดเวลาเมื่อเชิญพระบรมศพลงพระหีบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางซองพระศรีทองคำลงยาบรรจุดอกบัวตูมและธูปเทียนที่พระอุระพระบรมศพทรงรับแผ่นทองคำจำหลักลายดุลมีพระกันปิดพระพักตร์ทรงรับพระชฎาทองคำลงยาวางข้างพระเศียรพระบรมศพ จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์และพระตำรวจหลวงเชิญพระหีบพระบรมศพไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระดำเนินตาม เมื่อประดิษฐานพระหีบพระบรมศพบนพระแท่นแว่นฟ้าทองประกอบพระโกศทองใหญ่ภายใต้พระเศวตฉัตร9ชั้นแวดล้อมด้วยเครื่องสูงหักทองขวางมีชุมสายฉัตร5ชั้นบางแทรกฉัตร7ชั้นต้นไม้ทองเงินและณมุกตะวันตกพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาที่หน้าพระโกศพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการผ่านทอง2ชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบจากนั้นทรงทอดผ้าไตร11ไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาเสร็จแล้วทรงทอดผ้าไตร11ไตรอีก2เที่ยวแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงทอดผ้าไตรจนครบ93ไตรเท่าพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมด้านตะวันออกและด้านตะวันตกณมุกเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทแล้วทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพเมื่อครบ4จบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทอดผ้าไตรพระราชาคณะ1รูปที่จะถวายอดิเรกและพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม8รูปพระสงฆ์สดับปกรณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปหน้าเครื่องสักการะ ไปหน้าเครื่องนมัสการหน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปหน้าพระโกศพระบรมศพทรงกราบทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ
ด้วยสำนักพระราชวังได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตในการเข้าถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงดังนี้ 1. พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนทั่วไปเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ณศาลาสาไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวันเวลา 8:30 น.ถึง 16 น.เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ 27 ตุลาคม 2568 ในการนี้ได้จัดสมุดหลวงลงนามถวายความอาลัยไว้ณที่นี้ด้วย 2. พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนได้เข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ 15 วันทุกวันเวลา 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน 2568 3. พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ราชสกุลคณะองคมนตรีคณะรัฐบาลคณะบุคคลส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ100 วันจึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2568
เวลา 16:11 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีในการมอบรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศครั้งที่ 18 ประจำปี 2568 ซึ่งจังหวัดปัตตานีโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีเทศบาลเมืองปัตตานีร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึง 6 สิงหาคม 2568 ณ มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมได้รู้หลักธรรมคำสอนในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้อย่างถ่องแท้โอกาสนี้นายอานัทวาโดผู้ชนะเลิศการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศประจำปี 2567 อัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานจากนั้นนายสมานก้อพิทักษ์แปลความหมายเป็นภาษาไทยเป็นคำสอนที่ให้ข้อคิดต่างๆเช่นอิสลามสอนให้ยึดมั่นในความยุติธรรมและความซื่อสัตย์ห้ามโกงกินแย่งชิงหรือเอาทรัพย์สินของผู้อื่นมาโดยมิชอบไม่ว่าจะอ้างกฎหมายหรืออำนาจผู้ปกครองเพื่อปกปิดความผิดก็ยังเป็นบาปใหญ่ในสายตาของพระองค์อัลเลาะห์ผู้ศรัทธาที่แท้จริงต้องเคารพสิทธิและศักดิ์ศรีของผู้อื่นและดำรงตักกวาความยำเกรงในการแยกแยะผิดถูกโดยภายในงานมีการยืนเพื่อแสดงความไว้อาลัยต่อการสวรรคต ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการนี้ผู้แทนพระองค์มอบถ้วยรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศครั้งที่ 18 ประจำปี 2568 แก่ผู้ชนะเลิศฝ่ายชายได้แก่นายเพาะศรีหมะผู้แทนจังหวัดนครศรีธรรมราชและผู้ชนะเลิศฝ่ายหญิงได้แก่นางสาวการิมะฮายีบาราเฮงผู้แทนจังหวัดภูเก็ตพร้อมมอบถ้วยรางวัลแก่ผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 อันดับที่ 2 และรางวัลชมเชยกับมอบโล่แก่คณะกรรมการตัดสินและผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานรวม 36 คน พร้อมกันนี้นายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีขอดุอาและขอพรจากพระเจ้าถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ จากนั้นผู้แทนพระองค์ไปยังลานด้านข้างมัสยิดกลางประจำจังหวัดปัตตานีเยี่ยมชมนิทรรศการโครงการชลประทานอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมี 420 โครงการพื้นที่รับประโยชน์กว่า 800,000 ไร่ราษฎรได้รับประโยชน์ 54,332 ครัวเรือนโครงการอาคารบังคับน้ำคลองม่วงชุมพร้อมอาคารประกอบอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2568 สามารถป้องกันการรุกล้ำของน้ำเค็มเข้าชุมชนคลองม่วงและพื้นที่เกษตรในตำบลไทรทองอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีรวม 800 ไร่ราษฎรได้รับประโยชน์ 1,750 คนปัจจุบันจังหวัดนราธิวาสยะลาและปัตตานีมีโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 46 โครงการนิทรรศการสืบสานภูมิปัญญาไทยใต้ร่มพระบารมีจัดแสดงสินค้าและผลิตภัณฑ์จากศูนย์ศิลปาชีพเครื่องปั้นดินเผาทักษิณราชนิเวศโครงการส่งเสริมศิลปาชีพเครื่องปั้นดินเผาบ้านรอตานบาตูจังหวัดนราธิวาสและผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆของจังหวัดปัตตานีและเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานเคลื่อนที่โรงพยาบาลปัตตานีแพทย์ทหารและแพทย์ตำรวจจิตอาสาจากโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธและโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์ร่วมให้บริการมีผู้เข้ารับบริการรวม 453 คนมีผู้ป่วยขอรับพระราชทานเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ 6 คน เวลา 17:26 น.ผู้แทนพระองค์เดินทางไปยังที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีในการมอบโล่เกียรติคุณและเงินรางวัลพระราชทานแก่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและอิหม่ามที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปี 2567 รวม 26 คนกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการปกครองจัดทำโครงการคัดเลือกคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและอิหม่ามที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่ปี 2526 เพื่อประกาศเกียรติคุณและสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เป็นแบบอย่างที่ดีแก่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและอิหม่ามในจังหวัดอื่นๆ จากนั้นมอบรางวัลพระราชทานแก่ผู้แทนโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียนครูและนักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามภาคใต้ที่ได้รับการคัดเลือกประจำปี 2567 จำนวน 33 คนทั้งนี้กระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนได้พัฒนาโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามตั้งแต่ปี 2504 โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนด้านวิชาการและสื่อการเรียนการสอนและถือเป็นภารกิจสำคัญในการสนองพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการส่งเสริมโรงเรียนสอนหนังสือศาสนาอิสลามที่มีผลงานดีเด่นด้านการจัดการศึกษาและนักเรียนที่มีความประพฤติดีซึ่งคัดเลือกเข้ารับรางวัลพระราชทานเพื่อเป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้บริหารครูและนักเรียนโอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มีโอวาทแก่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดอิหม่ามและโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในจังหวัดภาคใต้ความว่า ผู้มีหน้าที่แนะนำสั่งสอนศาสนิกชนและให้การศึกษาแก่เยาวชนนั้นนับเป็นผู้ที่มีความสำคัญต่อประเทศชาติอย่างยิ่งเพราะได้มีส่วนในการสร้างทรัพยากรบุคคลที่ถึงพร้อมด้วยความรู้ความคิดและคุณธรรมความดีอันเป็นรากฐานที่สำคัญของความสุขความเจริญในสังคมจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะภาคภูมิใจและมีกำลังใจที่จะร่วมมือกันให้เข้มแข็งมากขึ้นในทุกด้านทุกระดับเพื่อให้งานสร้างสรรค์อันทรงคุณค่าที่ท่านได้ปฏิบัติมาด้วยดีนี้แล้วมีความต่อเนื่องก้าวหน้าและเป็นประโยชน์กว้างขวางยั่งยืนสืบไป จากนั้นผู้แทนพระองค์ไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัววางพานพุ่มของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวางพวงมาลัยจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารฮาลาลปรุงสุกใหม่และถูกสุขอนามัยพระราชทานแก่ผู้มาร่วมงาน
เวลา 9:55 นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัฐนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วันพระราชทานศพศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญถือเป็นปูชนียบุคคลทางการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคทางเดินหายใจและเป็นแพทย์ประจำพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นผู้ริเริ่มและมีบทบาทสำคัญในการรณรงค์ให้คนไทยงดสูบบุหรี่ด้วยการพิมพ์คำเตือนบนซองบุหรี่และผลักดันให้เกิดมาตรการควบคุมยาสูบอาทิการห้ามสูบบุหรี่ในที่สาธารณะและการห้ามโฆษณาบุหรี่ทั้งยังเป็นผู้บุกเบิกการควบคุมวัณโรคในประเทศไทยศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญถึงแก่อสัญกรรมโดยภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิตเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2568 สิริอายุ 97 ปี
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญผ้าพระกฐินพระราชทานที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์วัดประดับอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีเพื่อสมทบทุนจัดสร้างศาลาการประเรียนและบูรณปฏิสังขรณ์ศาสนสถานที่ชำรุดทรุดโทรมประเพณีทอดกฐินมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลถือเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ผู้ที่มีโอกาสทอดกฐินควรตั้งใจถวายด้วยจิตศรัทธาเชื่อกันว่าจะทำให้ผู้ทอดกฐินได้รับความสุขความเจริญในชีวิตในแต่ละปีกำหนดให้มีการทำบุญทอดกฐินขึ้นภายใน1เดือนหลังจากออกพรรษาแต่ละวัดสามารถรับกฐินได้ปีละ1ครั้งการทอดกฐินนับเป็นกาลทานตามพระวินัยกำหนดการคือตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน11ถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน12
ภายในกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนตามพระราชดำริอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีประธานคณะอนุกรรมการบริหารจัดการกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนเป็นประธานในพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสการรื้อถอนอาคารและสิ่งก่อสร้างสนองพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติในพื้นที่กิจการน้ำพุร้อนให้เกิดความมั่นคงและเป็นสถานที่อนุรักษ์คงสภาพเป็นธรรมชาติและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงส่งเสริมสุขภาพเพื่อจัดเก็บรายได้มาบริหารโครงการหมู่บ้านสหกรณ์สันกำแพงโดยให้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ก่อสร้างอาคารเพื่อรองรับกิจกรรมต่างๆหลังเสร็จพิธีองคมนตรีเป็นประธานในการเปิดวาล์วท่อส่งน้ำสำหรับใช้เปิดปิดท่อส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ออนไปยังหมู่บ้านในโครงการและพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อใช้อุปโภคบริโภคและภาคการเกษตรมีระยะทางประมาณ8 กิโลเมตรซึ่งได้รับการสนับสนุนการก่อสร้างจากกรมชลประทาน จากนั้นเดินทางไปยังอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ออนเพื่อติดตามปริมาณน้ำและผลการขุดลอกเส้นทางน้ำและบริเวณที่ตื้นเขินเพื่อรองรับน้ำในช่วงฤดูฝนเป็นแหล่งน้ำสำรองเพื่อการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรในช่วงหน้าแล้งรวมทั้งรองรับการยกระดับการพัฒนากิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงซึ่งเป็นกิจการชุมชนในโครงการตามพระราชดำริที่มุ่งเน้นพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวประเภทน้ำพุร้อนให้เป็นต้นแบบอย่างยั่งยืนและเป็นส่วนหนึ่งของโครงการหมู่บ้านสหกรณ์อันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจจากทุกภาคส่วนที่น้อมนำการดำเนินงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาพัฒนากิจการน้ำพุร้อนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวส่งเสริมสุขภาพสร้างงานสร้างรายได้แก่คนในพื้นที่ด้วยการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ